ดีมากครับ นี่ครับสับศอกครับเดินต่อครับซามานโอ้
โอ้โห
กุ้ยช่ายอย่างที่กุ้ยช่ายบอกไปครับว่า คือ
แบบมั่นใจเหมือนกัน
อืมก็มาได้สิทธิ์แทนเจ็บไม่สามารถชกต่อได้ครับ ก็เลยได้
มาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่อยากจะมาเป็นไม้ประดับแล้วครับต่อยมาเข่าครับของชูเจริญเรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับในรุ่น โอ้โหแล้ววงในครับเกาะได้เสียบ
เพราะว่า บางทีมวยเข่าเนี่ยถ้ามวยห้ายกนี่เขาต้องไปปลายใช่ไหมฮะแต่ชูเจริญนี่ไปดีมากครับ นี่ครับสับศอกครับเดินต่อครับซามาน
โอ้โห ไปแล้วครับโดนศอกเข้าไปครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ โห เอาครับดูครับ มาดูกันครับช็อตไหนครับนี่เริ่มไม่ดีเลยครับสับศอกนี่ ต้องบอกว่ามันสะสมครับนี่ครับโดนตรงนี้นี่ไม่ไม่ไหวแล้วครับแล้วโดนอีกทีครับ
โอ้ชูเจริญเนี่ยยิ่งต่อยยิ่งแกร่งจริงๆนะครับโอ้โหจังหวะฟันดอกสุดท้ายนี่มันเฉือนๆนะ โอ้ชามานบอกนอนดีกว่าดู super slow ครับ
จังหวะฮุกครับ นี่หันข้างหันลี่หันขวางให้แล้วครับ แล้วกดดูครับจังหวะกดกดนี่ครับ กดแขนแล้วก็สับศอกครับนี่คือตามสูตรเลยครับ
Ladies and gentlemen, after two minutes and thirty-four seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, red corner, ชูเจริญ ดาบรันสารคาม
ขึ้นในสิบห้าครับการันตีเข้าสู่รอบต่อไปแน่นอนครับ